คือสิ่งที่จะเกิดความเจริญอย่างมากมายนะครับ แล้วก็มีรถไฟรางคู่ไป ทั่วทุกจังหวัดนะครับ ต่อไปจังหวัดนครพนมของเราก็จะมีรถไฟรางคู่ไปจังหวัดอื่นๆ จากนครพนมไปสกลนครตัวอย่างนะครับ มีรถไฟความเร็วสูงจากประเทศจีนมาไทยไปสิงคโปร์ มีรถไฟทุกตู้ต้องติดแอร์นะครับ รถไฟทุกตู้ต้องติดแอร์นะครับ นั่นคือเป็นนโยบายที่จะช่วยพัฒนาประเทศไทยของเราให้เจริญก้าวหน้า และจังหวัดไหนพร้อมให้มีการเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็วเหมือนกรุงเทพมหานคร ผู้ว่าราชการกรุงเทพเป็นผู้รับใช้ประชาชนตื่นตั้งแต่ตี 4ออกไปวิ่ง ถ่ายทอดสดใน Facebook ถนนไหนเป็นหลุมเป็นบ่อ พี่น้องร้องเรียนมีปัญหาความเดือดร้อนไลฟ์สด ถ่ายทอดสดนะครับ8 โมงเช้า9 โมงเช้า เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครไปแก้ไขให้เรียบร้อย นั่นคือสิ่งที่เราจะเป็นโลกดิจิตอลมีคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือมียื่นเอกสาร ยื่นปัญหาความเดือดร้อนเสียค่าธรรมเนียมต่างๆ ใช้โทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตที่แจกให้ลูกหลานของเรา และได้รับคำตอบเพียงภายใน1วัน 24 ชั่วโมงได้รับอนุมัติ นั่นคือสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทยจะได้ร่วมกับพี่น้องเพื่อพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ฝากพี่น้อง ได้ติดตามนโยบายของพรรคเพื่อไทย ซึ่งมีนโยบายช่วยพี่น้องเกษตรกร ราคาพืชผลเกษตร ราคาสูงขึ้นข้าวเปลือกหอมมะลิกิโลละ 20 บาท ยางพารากิโลละ 60 บาทขึ้นไป แล้วก็ปราบยาบ้ายาเสพติดกัญชา หมดไปทันทีคือชีวิตปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ค่าไฟค่าน้ำมันค่าแก๊ส ลดราคาทันที ภายในปี 2570 ค่าแรงขั้นต่ำต้อง 600 บาทนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาท ปริญญาตรี 25,000 บาทขึ้นไป ก็ฝากพี่น้องได้พิจารณานโยบายของพรรคเพื่อไทย และก็จะมีการประกาศออกมาเรื่อยๆ และมีติดป้าย ไปทั่วทุกหมู่บ้านนะครับ และมีแผ่นพับมีเอกสารมอบให้กับพี่น้อง พี่น้องได้ศึกษาได้ร่วมกันพัฒนาประเทศไทย ผมดร.ภูมิพัฒน์ พัชรทรัพย์ พรรคเพื่อไทยอดีตสสสัดส่วน ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องที่ได้ติดตามรับฟังครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ